ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เอ้า
แบบมาแล้ว
ลุงพันธุ์กลับมาแล้ว
คานมาแล้ว
ลุงพันธุ์
นายพันบอก
นะนายพันธุ์มาหานายพลแล้วพี่น้อง
นายพันมาแล้ว
นายพันธุ์มาหานายพล
มา กันกับนายพลอีกแล้ว
มีหน้าว่าทำไมได้ยินเสียงวกวากวกวาก
เออ
ที่ไหนได้เพื่อนซีเขากลับมาแล้ว
ลองเบิ่งซะแล้ว
โอ้โหเพื่อนซีกลับมาแล้ว เอ้า ลูกชายใครเนี่ย ลูกชายใคร
อืม
ลูกชายใครบ่าวนุเหรอ
อืม
โอ้โห บ่าวนุมา
โอ้ เห็นยางมาระวังถูกตีนว่าสั้นเห็น
บ่าวนุมา เอ้ยบ่าวนุบ่าวนุบ่าวนุ
<laughs> ขี้ต้มติ
โอ้ซูมซูมซูมเลยบะโตเต
<laughs> ติดกระยาและติดตีนข่อยเนาะไม่ได้ติดตีนเจ้าแหม
ตอนนี้ไม้แบบมาแล้วไม้แบบมาแล้ว ไม้แบบมาแล้วเตรียมที่จะเขาเรียกว่าเข้าแบบนะ
เทคาน
พอดีนายพันมาพอดีเลยโอ้
เข้าแบบเทคานโอ้เอานายพันติดตีนเหรอ
บ่าวนุก็มา โอ้ ย โอ้โห
เอา
เอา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 เดี๋ยวปีนไปเฮ็ดหยังนั่น
เว้าอะไรบ่เสือ
บักหมอบักโป่งบักแตง เนี่ย
แบบมานะคะก็เข้าแบบไว้เทคานพรุ่งนี้
เมื่อกี้ลุงช่างไปขนแบบมา
เทพื้น เทพื้นเสร็จก็ เทคานแหละโอ้เทคานเสร็จก็เทพื้น
เทคานเสร็จเทพื้น
เออ
แล้วตรงนี้ก็จะเทด้วยนะ
บอก บอก
นี่
เป็น
ค่ะ
เออดูคลิปป้าแตนเหมือนว่าจะมารำทางนี้
นี่ไงเทตรงนี้
เออเป็นลานรำ
ก็ประมาณ ที่ป้าคำนวณไว้ก็คือประมาณ50คิว นะคะก็ทางพี่วารีก็
ดูคลิปป้าแตนอยู่
สนับสนุนมา5คิวแล้ว
โอ
พี่วารี้ช่วย5คิว
ขอบคุณเนาะพี่วารีเนาะช่วยแมนช่วยทุกอย่าง
นะอนุโมทนาบุญกับพี่วารีด้วยเนาะ จริงนะ
ไม่ว่าจะลุงป้าไม่ว่าจะ YouTube เนาะได้ทุกคนจริงๆนะ
ใช่ค่ะ นะพี่วรีก็ติดต่อมาแล้ว
ค่ะ
นะก็บอกว่าจองไว้ 5 คิวแล้ว
เพิ่นยิ่งทำก็ขอให้เพิ่นยิ่งได้นะ
นะพี
ไป่
วารีก็ทำบุญ
แมน
ทำกุศลเยอะ นะคะ
ไปเพิ่น
พี่วารีจองปูนคิว5คิว
เหรอโอ้โหสาธุสาธุ
ใช่ เนาะโอ้โหดูนะ
สาธุสาธุด้วยค่ะคุณวาลี
จ้า นะ เนี่ยดีใจมากเลยดีใจดีใจ
ลานนางรำเนาะ
แม่
นะเป็นแบบ
โอ้มีรำก็ได้เป็นร้อยอีก
ลานรำเนาะ
ค่ะ
แม่
ปากแปรนี่เข้าเฟรมตลอดเลยนะเราน่ะไปไหนก็ไปด้วยนะโอ้โหไม่รู้ช่วย 3 บาทหรือ
พอได้เข้าก็ได้แหละ
ความจริงความจริงนะถ้าเขาทำได้นะเขาอยากช่วยทุกอย่างเลยนะ
เปล่า เพราะต่อไปถ้าตรงนี้เทพื้นปูน
เออ
สวยมากเลย
สวยสวยนางรำก็จะ
เนาะ ภาษาเนาะ
เข้าหน้าองค์ปู่เลยเนาะ
แมน เดี๋ยวมารำข้างหน้า
เรามารำข้างหน้าเลยทีนี้
แมน
จ้ะ
ตอนแรกมารำตรงนี้เนาะคิดถึงตอนนั้นเนาะ
เอ้ยไม่
ถ่ายภาพออกมาก็สวย
สมมติว่า FC มาปุ๊บ มาไหว้พระ มาไหว้พระตรงนี้ก็เข้าร้านกาแฟเลย
นั่ง
หรือว่าถ้าเราย้ายร้านกาแฟไปอยู่มุมนู้นเหมาะเลย เยี่ยม
ไม่ที่จริงมันก็มีทางเข้าทางนี้แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้มันก็ไม่เป็นไรนะ FC เห็น
อืม
อ
ไหมแต่ว่าทางเข้าทางนู้น
ืม
มันก็อย่างว่าเนาะมันก็จะมาไม่ถึงนี่อะนะ
อืม
มันอยู่ด้านหลัง
ไม่มัน ไม่ ถ้ามุมนี้เข้ามาปุ๊บมันจะเป็นตู้กระจกไง
อืมใช่
ถ้าใส่ตู้กระจกร้านกาแฟก็จะสวยแต่
มุมนี้ก็ดี
FC บอกว่า ป้าบอกว่า ป้าจะย้าย
อืม
อ๋อ
เนี่ย ป้าจะย้ายนี่
ย้ายก็ย้ายได้เพราะว่าลุงทำเผื่อย้ายอยู่แล้ว
เนี่ย ย้ายไปอยู่มุมนั้นนะ อู้ เยอะมากเลยนะ
โอ้ยก็เยอะ
ขี้ตมขี้ตม
โอ้ โอ้ ทำไมไม้แบบเยอะขนาดนี้น่ะ
งานหลายเท่าได
โอ้ โอ้
มาเพิ่งนี่เดี๋ยวนี้
เอาแล้วลุงช่างบอก
ลงเสือ
เฝ้างานเฝ้ารำเด้อ จะมีงานมัดลวดต่อเด้อค่ะ นะคะ เออ
ครับผมมา
ลุงพันธุ์ก็มาแล้ว
อืม
ตกสองคืนแล้วเนาะ
สบายดี
คืนนี้อีก
อยู่ดีมีแฮงครับ
ย่างไปทางไหน
มืออื่นเทพปูเด้มืออื่นน่ะ
แอน
หืม
ย่างไป
เทพปูนใบ
ยังบ่ฮอดแปด
บอก เอา
บ่ายโมงบ่
บ่บอกเวลามันดอก เขาอยากเทพปูนเศร้า
อ๋อเจ้า
เออตอนเศร้าเลย
เศร้าเลย
เออ
6 โมงมาเลยว่าสิ
นี่ค่ะ แบบมาถึงแล้วนะอู้เยอะมากเลย
บ่ ถ้าบอกว่าเทพปูนใบมันสิบ่มาบ่าย
พา ด นี่คือแบบมาเทพื้นปูนเต็มลานหรือเปล่าเนี่ย
บ่บอกว่าเทพปูนเศร้ามันก็สิมาสวย
สวยเขาเจ้าเทแล้วล่ะไปหน้าบ่
โอ้โห เอามาเยอะทั้งขนาดนี้พี่น้องดู
เออมันเป็นแบบนั้น
เอาความจริงมาเว้าเลย
ตอนนี้ก็มีการมัดคานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นะ มัดคานเนาะ พร้อมที่จะเทปูนนะคะ รอรถปูนมา ปะดา ปะดา ไปกองไว้ตรงปูน เออ ไปกองไว้ ไปกองไว้ เดี๋ยว ค่อยมาเก็บ กองไว้ตรงนั้นละ
ไอ้มันขี้เมาซ้ายเมาเป็นประจำอีพ่อไปใส่แล้วเนาะอีพ่อนี่
ล่ำคือกัน
อีพ่อทำไงนี่
ล่ำคือกันแต่ยังว่าจะเหลือแต่อยู่นี่แหละ3-4คนหรือบ่ได้ล่ำน้ำข้าเจ้านี่
งาน ก็จะบอก FC อยู่ให้งดลำสุเจ้าช่วงนี้
ต้องเรียกร้องให้ ที่เรียกร้องเลยลำพร้อมลำน้ำมันสิ
บอกว่างดลำครับ
เรื่องที่ว่าไปงานล่ำสวอีกละ
ไม่รับลำครับตอนนี้เนาะ
ปาด
ให้สวมาผูกเล็กสร้างกันไปลำเลย
ได้รับพ่อโวมาแล้วเปล่า
โอ้แม่นบ่
วันนี้เราย่างมาหรอกคุณ โอ้ยเบาบาปแล้วเนาะเราก็แต่งชุดสีชมพูอองตองมาอยู่
ถามหาเราก็มาพ่อโวมาแล้ว
เต็มเลยแข็งแรงใช่ไหมเรา
เห็นมันแล้วเออ มันต้องอยู่ประมาณนั้นต้องเจาะเหล็กยิบเอาเหล็กสามเจาะเหล็ก
กลับมาแล้วนะคะลุงพันธุ์ กลับมาถึงก็เนี่ย
เดี๋ยวค่อยตัวนี้ใส่
มาลุยงานเลย
มันคืนเจ้าเพิ่นถอดถิ่มใส่ได้ที่มันคืน
นี่ยัง
โอ้ยตรงไหน อีพวก
อ๋อ24เอามีผมน้อยเยอะนี่
เจ้าหาปอกอันนี้บ่เห็นบ่เมื่อคืนนี่
โอ้วันที่
เห็นบ่
ตานี่เลยบอก
มันเสียบกันอยู่
โอ้
โอ้ย
หาได้รอบ เอาชุบหัวกันไป โอ้
เออ
โอ้
จ้า
เห็นอะไรได้ป่ะนี่ ไปก็ว่าเอามันคือดามใหญ่ปลายใหญ่นั่นน่ะ
มีค่ะ
มันคือใหญ่แต่ละคือว่าปลายหน่อย
มีลุงพันธุ์ที่ไปแต่งตัวเลย มีชื่อเด้
บ่คือพ่อเนาะ
อ้าวลุงพันธุ์เร็วๆ
ลุงพันอีกอ้าว
ไปแจ้งตัวไปละตีท่าไป
อืม
ตีฮอด2 ทุ่มมันก็เราไปยังมัน
อืม
ไม่ต้องเครียดดอก
ไปได้ไปเฝ้าล้ำในตอนแรกเขาแบบหรือในบนกองแบบนะ
ครับผมครับผม
เออ
บ่แล้วบ่แล้วบ่เลิกได้มื้อนี้นะ
เนาะ
อืมนะ
เซาะล่องทางเขา เซาะล่องอย่างนี้ก็ต้องไปเซาะเพื่อน
ครับว่าบ่ได้ซ้อหลายดอก
ลุงช่างบอกว่าจะเข้าแบบคืนนี้เลยนะคะ
ถ้าคุณสิบ่ได้เซาะหลาย
ทั้งนี้บ่ได้ซ้อแล้ว
พอเนี่ยทีมงานผู้ชาย
ไม่เสร็จไม่เลิกดิ
จะได้ก็ต้อง
เข้าแบบ
ข้าวแบบ บ่ซาดอก
จ้า
อันนี้ก็สิเซาะลงระดับ
โอ้
มาแล้ว
ไม่นานเข้าแบบไม่นาน อืม
เซาะลงระดับปูน
แค่นี้เอง
ค่ะ
การสามตัวสี่ตัว
มัดลวดตรงไหนอีกตรงก้างบอก
เด้ทาง
อิหยัง
โอ้ นี่นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ
ครับปอกมาไป
FC เตรียมค่ะ
ปอกไว้ก็บ่ทันได้ล้ำน่ะไป
เตรียมเข้าแบบแล้ว
โอ้ย
โอ้โห สั่งแบบมาเยอะขนาดนี้เลย
ที่แหงว่าอยู่
ปาดจะเทให้หมดลานเลยบ่นี่
เจ้าคือบ่ซอก่อนค่อยสิมัดว่าซั่น
ฮะ โพะ
ข้อยก็เลยบอกว่าเอาเจ้าคือบ่มาเจ้าคือบ่มาเฮ็ดก่อนค่อยสิเว้าไปนะ
โอ้โหโพะจะเทหมดลานเลยบ่นี่
ยัง
ข้อยก็เลยบ่บอก
มันเยอะมากเลยนะ
อ่ะแล้วทำไมไม่มาทำก่อนที่จะคอมเมนต์
นะ อ๋อ มาเผื่อเทศาลาเนาะ อ่ะ
เขามากันแบบเขาก็
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
ทำไมไม่ซ้อก่อน
สวัสดี